แต่มาทำความรู้จักก่อนว่า NLP คืออะไร Neuro Linguistic Programming นะครับ Programming คือโปรแกรมควบคุม Control บังคับ Linguistic คือภาษา เราจะควบคุมโปรแกรมภาษา Neuro ประสาทสัมผัสต่างๆ จิตใต้สำนึกในตัวเรา ให้ไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการครับ ให้ไปสู่ประสบความสำเร็จที่เราต้องการ วันนี้นะครับครูจามา training ครูจาเอาแต่สิ่งที่ครูจาทำได้แล้วมาแบ่งปัน เพราะอาชีพครูจาคือ LifeCoach เราจะไม่เอาทฤษฎี เราจะเอาสิ่งที่เราเรียนมาแล้วเราทำได้จริง แล้วสำเร็จแล้วมาแบ่งปันนะครับมีชีวิตดีขึ้นเพราะอะไรเอามาแบ่งปัน มีรายได้ดีขึ้นเพราะอะไรเอามาแบ่งปันนะครับ เพื่อนๆสามารถ copy ได้นะครับทำตามได้เพราะว่าอันนี้พิสูจน์จากตัวเองแล้วนะครับอ่าก่อนอื่นนะเรามีข้อตกลงกัน เพราะว่า NLP เนี่ย คนไหนไม่สนใจไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะไม่อยากสำเร็จครูจาแนะนำนะครับวันนี้เราปิดไฟเพื่อนท่านหลับได้เลยโอเคไหมฮะหลับได้เลยนะ คนไหนไม่สนใจ โอ้ยไม่เอาฟังแล้วรู้สึกไม่อยากฟังครูจาหลับเลย แต่ขอร้องอย่ากรนนะครับเผื่อคนข้างๆสนใจนะหลับได้เลย หรือถ้าเกิดรู้สึกว่ามันไม่ไหวมากเลยเสียงครูจาไม่ทันสามารถเดินออกไปพักข้างนอกได้ไม่ว่ากัน เพราะว่าถ้าจะ training นะข้อที่หนึ่งเลยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ or nothing คนเราครับเวลาจะทำอะไรในชีวิต คิดว่าควรใส่เต็มร้อยหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะเวลาคุณจะจีบผู้หญิงเนี่ยผู้ชายครับ คุณมีไปจีบเขาวันนี้เว้นห้าวันแล้วเขาไปจีบวันที่หกได้ไหมฮะโอ้โหช่วงแรกนี่ตามทุกวัน ตามจนรำคาญนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเกิน หนึ่งร้อยอีกถูกไหมฮะหรือว่าเอาเห็นภาพชัดๆครูจาชอบเปรียบเทียบอาจจะดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะใครกินข้าวแล้วขอโทษด้วยเวลาคุณเข้าส้วมตอนเช้าครับ คุณนั่งส้วมปึ๊บถ้าไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์คุณจะขมิบปึ๊บปึ๊บออกไปทำงานไหมฮะคุณก็ต้องปล่อยร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจะทำอะไรทำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ or nothing คือไม่ใช่ไม่ต้องเสียเวลาครับนอนอยู่บ้านเฉยๆครูจาเคยเป็นหนี้สองล้านที่บอกครับตอนที่ค้นหาตัวเองเนี่ยค้นหาไม่เจอไม่ทำอะไรแล้วแฟนบ่นแม่ว่าโน่นนี่นั่นเฮ้ยทำไมไม่ทำงานก็มันยังคิดไม่ออกไม่ทำอะไรเราจะไม่ทำแต่พอเรารู้ว่าเราทำอะไรจัดเต็มครับอันนี้กฎข้อหนึ่งทำได้ไหมครับอ่าใครง่วงหลับเลยนะฮะใครลุยตั้งใจช่วยตอบนิดนึงนะครับมีดมันอยู่ในมือคุณแล้วนะครับถ้าคุณทำได้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนครับฟันลงไปให้กล้วยนี้ขาดครึ่งนะครับกล้วยนี้นะครับไม่ใช่กล้วยนี้นะฮะกล้วยนี้นะฮะอย่าให้ขาดหมดโอเค ขอพลังเงียบๆให้เพื่อนหน่อยครับคิดให้ดีๆครับจิตใต้สำนึกฉันจะต้องสำเร็จ มีดของฉันจะตัดกล้วยขาด ชีวิตของฉันจะถูกปลดปล่อย ฉันทำได้ เชิญท่านต่อไปครับ เดี๋ยวรับเค้ก เพื่อนยังงงอยู่ครับทำได้ไงวะเนี่ยนะครับก็มันเป็นกล้วยกับมีดครับ อยู่ที่จิตใต้สำนึกข้างในเลยครับ การระยะให้ดีว่ามือของคุณมีดของคุณเนี่ยมันจะลงมาฟันขาดครั้งเดียว เอาใหม่ครับตั้งใจดีๆถ้าเราทำได้มันจะปลดปล่อยทุกอย่างเราประสบความสำเร็จทุกอย่างตามที่พี่ติดอยู่เลย ขาดไหม ต้องบอกว่าพี่ลังไม่ได้ช่วยแน่นอนนะครับโอเคขอบคุณพี่ลังด้วยนะครับอ่าคอฟฟี่ทั้งสองกล่องเลยครับทั้งพี่ลังแล้วก็ทั้งพี่ลังโอเคครับก็ฝากไว้นะครับอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับแล้วพบกันใหม่ในคอร์สหน้าครับสวัสดีครับ